สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
จ้า
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะสวัสดีสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นวันที่25นะคะ25กันยานะคะ2566ค่ะมื้อนี้ก็ จวดจอหม้อไก่นะคะเหลือ4-5มื้อก็สิได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทาง วัดป่าบ้านมืดนะคะสร้างเจดีย์คือเก่าเนาะค่ะ ร่วมสร้างร่วมเฮ็ดคือเก่า มีเงินอยู่ตัวนี้ <laughs> มันบ่มีเงิน <laughs> ค่ะรวมบุญกันคือเก่าเนาะค่ะรวมสร้างเจดีย์ปูลีนะคะแล้วก็มื้อวันที่30หันฝนบ่ตกบ่ลงเนาะยิ้มก็สิได้ปู่ก็สิลงคือเก่านั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะก็ มื้องวดว่าคันปู่บ่ให้ลงบ่ลงซื่อๆดอกปู่ให้เอาความฝันแม่ครู
ครับ
มันก็มีแนวอยู่นั่นล่ะเนาะ
ถึงมันน้ำท่วมเนาะครับ
แต่ว่าคันน้ำท่วมท่วมไปหมดค่ะบ่มีหม้องนั่งนะคะบ่มีหม้องนั่งเซาผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ขอเชิญเนาะค่ะมาแห่ต้นผ้าป่านำกัน
ครับผม
ในวันที่30เนาะค่ะช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อ ค่ะมา เฮ็ดมาสร้างซอยนักซอยกันนั่นล่ะอันเฮาได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจุดธูปขอท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรนะคะ ที่แม่ครูได้สร้างไว้สำเร็จ เสร็จสิ้นก็คือท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณพระสังกัจจายน์เนาะค่ะพร้อมกับองค์ปู่พญานาค มาขอพรเพิ่นค่ะบางเทื่อบางทีงวดสิมานี่เราอาจจะได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วเนาะค่ะเพราะว่างบมันก็สูงเนาะค่ะการสร้างเจดีย์บ่แม่น งบน้อยๆค่ะค่อยเป็นค่อยไป ค่ะสะสมสร้างไปเรื่อยๆสำหรับความฝันแม่ครูเพิ่นถามมาบ่ทันฝันเด้อค่ะ
ครับผม
<laughs> แต่ว่าปู่ก็บอกไว้ที่นั่น
ฝันวันที่27
แตงโมปู่บอกว่าสิฝันวันที่27ติ
ค่ะ 27 17ค่ะ
ครับ
เอ้ย27 17ปู่ว่าเนาะ
ค่ะ
ให้
ค่ะเฮาก็
ค่ะ
อืม
อาจจะแม่นปู่ให้ปัญหาก็ได้เด้อค่ะเด้อคันบ่ฝันก็แม่นปัญหา27นั่นนะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะพินิจพิจารณาเอาค่ะเอาบัดนี้ก็
ศรีบุญเรือง
สิได้ นิมนต์ปู่ให้นะคะ
ครับ
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่คูณปู่บุญเจ้าที่เจ้าเจ้าบ้านเจ้าซอง นิมนต์รับการปัจจุปัจจัยจากปู่เด้อ เจ้า
ไม่เอื้องนอน โอ้ยคือหอปู่ตาเลยคือเก่าเก่าเกิดเร
อืมื่
อง คือไปหอปู่ตาเลยคือเก่าเก่าเกิดเขาว่า
ไปบ่ล่ะปู่
ไปเรื่อง
อืมครับผม
ไปเรื่อง
ครับผม
เอาคือไปแค่กันนึกว่างกองว่าค่ะ เรื่องว่าปู่ตาปู่คือพอข้าวปู่พุ่งปู่พุ่งเก่าคือเก่าทั้งเก่าบ้านเก่าท้อง นิมนต์รับขันก่อนคือพ่อจะไปเที่ยวทางไหนก็นิมนต์ก่อนว่าฉันนี่ว่าเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ห้วยคือไปพุ่นเรื่องคือไปคล้องบนศาลาเรื่อง
ครับ
คือไปคล้องบนศาลาหอฉัน การกำให้แล้วไปขันดอกมุ่งแล้วเรื่อง คือไปเบื้องความสวยงาม คือไปตรวจงานฉันได้เรื่อง
ครับปู่
ว่าผ่านบ่ผ่านอะไรบ่ผ่านพ่อก็คือบอกง่ายขึ้นมาฉันเรื่อง
ครับ
โอ้การกำมันคือเจ้าของเคยอีกอย่างนั้นเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดอึมครึมรู้ไหมเรื่อง เดี๋ยวเมาเมารู้
ครับ
คือไปเยี่ยมไปยามรู้ดอกไปหอผู้ตาเลยคือเก้าเก้าเกิดทุงละมึง บ่ไปบ่ได้ดอกบ่ได้ไปหลายมือแล้วไม่คู่บ่ทั้งพาไปรู้เรื่อง โอ้ยไปจังไดคือพอโคกับบ่มือแห้งบ่สบายว่าค่ะ ขี่รถพอไปแล้วก็สบายเท่านั้นแหละมือแห้งพอละเรื่อง
ขี่คันแดงติปู่
ไปคือขั้นแดดตัวรถพอขั้นแดด
ครับปู่
คือรถไปมันก็สบายเรื่องบ่ได้งานมันบ่อีนั่งนางน้อย
เจ้าค่ะปู่
อีนั่งนางน้อยคือไปน้ำพอบ่
ไปเจ้าค่ะ
ว่าไปร่องเบิ้ง บักคือขึ้นแล้วมันคือมากวนค่ะเบิ้งใครบ่ไปน้ำพอเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
บักคือขึ้นเรือบักเมื่อคือหน้าบักโจร500 800เนี่ยมันคือมาจับกูน้ำขังเองน่ะ <laughs> อีนั่งนางน้อยบ่ไปบ่ได้อีพอมันจะถึงขนว่าค่ะ เนาะมาขึ้นยากคือซ่าเนาะเรื่อง
ครับ
วันนี้จะไปตรวจตราสักหน่อย คือไปเบิ่งงานฉันบอกว่าสิผ่านบ่ผ่านน่ะนะเรื่อง
ครับปู่
ไปก็ไปหอปู่ตานะนะบ่ไปหมองอื่นดอก หอปู่ตาเรียกชื่อเท่าไหร่เรื่อง
997ปู่
บ่ นักปกปู่ตาเท่าไหร่เรื่อง
78ปู่
โอ้จำมันเนาะแต่ว่าบ่เคยถือมาบ่ลืม
ครับ ครับปู่ <chuckles>
<laughs> จำได้รู้ดอกคือพอเนี้ยมันออก โอ้ กูว่าแล้วว่ากันลืมว่า กูเป็นผู้เขียนให้คนคักคักน้ำเอาบ่มือจ้าคือตัวมันออกว่าค่ะ มาเปิดจังไดอีพอมือนี่เรื่องมือนี่เรื่องเบารู้เรื่อง
ครับปู่
บ่ได้ว่ามือหนาว่ามือนี่คือไปมือนี่กันดื้อ
ครับ
น้ำตกปูจาก็คือเห็น หอปูจาก็จะเห็น มันเปิดข้างข้างบ่ไปลูกหลานมันก็บ่เห็นหยังหรอก
ครับ
แต่ว่าก็คือไปมันก็ต้องขี่รถก่อนเด้อ
ครับปู่
บ่ได้ย่างหรอกมันคู่ว่ามันบ่สบายเด้อพอมันบ่มือแห้งใครขึ้นรถก่อนแต่มือแห้งรถแดง มันก็เอาขั้นนี้ละออกก่อนน่ะ มันก็คือฮอดเขาจะนั่ง ข้าจะใช้มันก็บ่ฮอดเด้อ ข้าบ่เอารถไปน่ะ มือนี่เป็นวันที่ข้าวหากันยา2566ส่วนตัวมอไก่ลูกร้านจะร่วมข้างบุญไปข้างคือหรือพอไปกูไปไก่กันจักมันมือหน่อยว่ากันเมื่อคู่ว่า น้องงอมอีพอว่าค่ะ พ่อก็ให้งอมบอกพ่อเสียให้ไปรุ่งวันนี่ก็ได้
อืม
บ่ยากบอกไปคือเก่าได้ยืม
ครับปู่
มือหน่อยคือตามหน่อยนะกูว่าแม่นบ่ล่ะ ข้างคือกับบ่ได้ว่าดื้อ
เอ้า บ่มี
ข้างเกดือ19 ยอด
เอ้า
19 ยอดเข้าใจยัง
ของเจ้า
ข้างจังคำมันบ่แล้วมันเดินข้างเกดือ19
มันบ่มีมันบ่มีไปทาง
ยอดคือเก่าเข้าใจยัง อ้าวรับขันจักน้อยบ้าง อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาร่วมข้างว่าข้าง มาข้างยิ้มเราด้วยมือนางชุติพรโอรวันบุญศรีวันนิพานายนาบุญนำดวงจันทร์พิกุลแก้วอินทรามวย พัชรวดีคันชิตบัวหลวงเอาร่วมแล้วเนาะเอาเรียบร้อยร่วมแล้ว ขอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ ทางชัดชมใบนั่นแหละลูก เพื่อปกคุ้มภายหน้าคนเฮาเวียนวายใจเกิดเด้อเด้อเวียนวายใจเกิด
ครับปู่
นะว่ามันธรรมดาเด้อ อีนางก้านเพชรคือวายจาทองมือคือวายร่วมสร้างเจดีย์กับองค์ปู่จ้า ขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา เข่าปันได้ก็แห้งง่ามก็ได้เรื่องสุขภาพก็แข็งแรง
ครับ
ว่ามันแห้งเข่าแห้งถือได้เรื่อง เข่าเท่าไรแห้งง่าม นางสุธารัตน์ทองลือร่วมสร้างเจดีย์กับองค์ปู่นางชฎาพรจารัตน์นอทวิสาวินีวาปือขดึก แล้วก็นางนิ่มนวลดอนคือต่อยกระดูกเหล็กขอให้ปู่เป่าแขนให้จ้าปวดแขนก็ไปหาหมอไปอีนั่งจอย ลูกขวัญใจก็จะให้พ่อไปน้ำเป้าผมบอก อีพ่อเป่าบาดเดียวเข้าแม่นี่หรือบอกเดี๋ยวเป่าว่องบุก ขอให้นางนิ่มนวลดอนคือปวดขาปวดแข้ง ปวดแขนมูนั่นน่ะให้ช่วงให้เช่า เอาเช่าหรือบ่ละมันเป่ากันเด้อ พูดอย่างเรื่องเป่าแล้วเขาให้เป่าไหมเรื่อง
พอแล้วก็เศร้าเนาะปู่
เป่าแล้วเช่าเรื่องบ่ต้องไปหาหมอแล้วลูกเด้อ
เศร้าอีหลีเนาะปู่ <laughs>
อีนางต่อยกระดูกเด็กเอ๋ยพ่อต่อกระดูกให้แล้วนะลูกนะ จะเจ็บจะปวดให้ช่วงให้เข้าไป ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาทุกคนแล้วลูกเด้อที่รวมเพื่อรวมขางมา
พอบ่
อันนี้นางปัทมาพรทองซื้อนายกบหรือเขียนบอก นางพันนิกาภูทาคำร่วมบุญมาขอให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะเขียนบอกแล้วเด้อ เอา อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
FC
อันนี้เอฟพีแร่ปื้อปื้อ ผ่านทางเข้าอีนางแตงหมูผารวย นางระมุนอุบลชัย1,000 บาทนางประจักษ์จำชาติ 1,000 บาท พร้อมกับนางปีรนุชปักกชานัง นอชอทองรัตกาคือนอชอกุลวราวงศ์จำปานางวรรณาบุญร่วมนางมะลิวงมะลือนางอังคณาการพันธ์ร่วมทางบุญน้ำมือเก่าเก็ดกับมือเนาะ อาหารมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาเจริญเจริญ เจริญลูกดอก
มีของลูกค่ะ
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากบัตรที่เหนือนะลูกนะ ให้อยู่ดีมือแห้งพอหลบได้ก็หลบมันนะลูกนะอย่าให้มันถึงตัวเด็ดขาดเพราะให้วิชาบัง หูบังตามึงเลย
โปรยทานค่ะ
โอ้จะมาขาดเนาะเรื่อง
ครับปู่
อันนี้ไม่ใช่ของหนักก็เรื่อง ลูกร้านปาดขึ้นเขา เนี่ยนะคือมันเป็นประโยชน์คือหยังก็คือ
ครับปู่
คือลอตเตอรี่ เขาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะ กินแบ่งหรือเรื่อง
ครับ
คำว่าคือมันก็ใช้ประโยชน์ได้ก็คือละเรื่องให้เป็นหัวมากก็คือละ
ครับ
นอสอสายชนหัว นักลินถวายโปรทางปู่ตาจ้าว่าแต่เอาหามือโขกมือราบมือโขกมือหมานเงินได้น่องช่องแล้วมาโปรยมาเด้อลูกเด้อเงินก็ได้เอารับให้เราละ ช่วงมาเปิดกระร่างกระร่างเรื่อง
ครับปู่
โปรทานกับว่าอึดบ่อยากลูกร้านพออึดเวียกเรื่อง
ครับ
ถ้าฟังอีพอว่าสั่นฟังอีพอกะพาไปนั่งได้ประโยชน์มันบ่เรื่อง
ครับปู่
รถจะลื้อก็ดีก็ถิ่มว่าค่ะเขาว่า
<chuckles>
เอามาพับ พับเฮ็ดใช้เหรียญเหรียญละบาทว่าซั่นยืมแต่ว่าย่ำไปคือเขาใบละร้อยว่าซั่น
ครับ <chuckles> ครับปู่ <chuckles>
อีพอโอ้ยว่าค่ะมาขึ้นรถตั้งแต่ต้นโพด <laughs> เนาะ เออเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ได้ใจเย็น มันเย็นโดดแล้วเด้
นางกองกอยปู่ขอน้ำมนต์
อ อันนี้ของใครหรอ
กองกอย
ของอีนางกองก่อยว่ามันไม่มีแหงใช่ไหม บักเจ๊เอกทำไมไม่พามาไปขี่โอ้นขาราวะ ถ้าไปขี่โอ้นขารามันจะเท่านั้นไงอีนางก็ก่อย ถามว่าอีนางก็ก่อยมันไม่สบายบักเจ๊เอกมันไม่พา